สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนปลดนะครับ รหัสหน้าจอนะครับ แล้วก็ Gmail Realme C17 นะครับ ตัวนี้เป็น Android 11 นะครับ วิธีเช็คก็คือกดที่โทรฉุกเฉินนะครับ แล้วก็กดดอกจันสี่เหลี่ยม 899 สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเด้งขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เราเช็คคำว่า Software Version นะครับ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ แล้วเราก็search เลขโมเดลตัวนี้นะครับ ก็จะรู้ว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็ดู Android ตัวนี้ครับ เป็นเวอร์ชัน11 นะครับ ขั้นตอนแรกครับคือเราจะล้างรหัสออกไปก่อนครับ เราจะทำการ Factory Reset นะครับ ก็คือวิบมือนะครับ เนี่ยขั้นตอนแรกปิดเครื่องก่อนเลยครับ <coughs> เมื่อทำการปิดเครื่องแล้วนะครับ ให้เราทำการใช้คีย์นะครับ เพื่อเข้าหน้า Recovery Mode ครับ คือกดลดเสียงพร้อมกับปุ่ม Power พร้อมกันนะครับ เมื่อโลโก้ขึ้นนะครับ ให้ปล่อยปุ่ม Power ออกนะครับ แล้วก็กดลดเสียงค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ จนกว่าจะขึ้นหน้าให้เลือกภาษานะครับ พอเข้าหน้านี้นะครับ ให้เรากดเลือกที่ภาษาอังกฤษครับ หรือไม่เราก็ใช้ปุ่ม power ในการเลือกก็ได้นะครับ เลือกคำว่า Wipe Data นะครับ แล้วก็ Format Data ครับ ใส่รหัสเลขตามนี้เลยครับ ที่เขาโชว์มาให้หน้าจอนะครับ แล้วกด Format เลยครับ
วันนี้มันพุธแล้วเนาะ
พุธครับ นี่จะตามหาแมว
พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่า successfully นะครับ ก็คือเรียบร้อยละ เรากดโอเคแล้วเครื่องก็ทำการรีบูตเข้าไปที่หน้าหลักของเราเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวตัดไปที่ตอนเราเข้าไปที่หน้าหลักแล้วนะครับ ตอนนี้เข้ามาหน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการตั้งค่าเข้าเครื่องปกติเลย <coughs> ไม่ต้องกลัวนะครับว่าทำไมมันกว่าจะเข้ามาหน้านี้ครับ มันใช้เวลานานครับ เพราะว่าไอ้ Oppo กับ Realme ครับ ตัวนี้จะบูต2นานนิดนึงนะครับ ตั้งค่าภาษาเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs>
ยิง ยิงเขาไป
<laughs>
เอ็ม เมียกูไม่ได้
ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดถัดไปเลยครับ
คิดเยอะ
ไม่ได้คิดน้อยคิดเยอะ
ไม่วะ
ตอนนี้เข้ามาหน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการตั้งค่าเข้าเครื่องปกติเลย <coughs> ไม่ต้องกลัวนะครับว่าทำไม มันกว่าจะเข้ามาหน้านี้ครับ มันใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าไอ้ Oppo กับ Realme ครับ ตัวนี้จะบูต2นานนิดนึงนะครับ ตั้งค่าภาษาเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ เรียบร้อยนะครับ
ยิงเลิฟๆมา ยิงก็ไป เอ็ม
ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดถัดไปเลยครับ
คิดเยอะ
ไม่ได้คิดน้อยคิดเยอะ
นี่นะครับ ก็กด
ใหญ่กว่า
ไม่คัดลอกนะครับ แล้วก็รออีกสักครู่หนึ่ง
ฮะ
เกลียวสุดก่อนที่จะแน่นล้อ
ตัวนี้นะครับก็คือมันจะเป็น Android 11 นะครับ
อืม
น็อตมันสุดเกลียวก่อนที่จะหนีบตะเกียบคู่หน้าเข้าหากันอะ
จะไม่สามารถใช้โปรแกรมในการปลดได้นะครับก็คือเราจะต้อง ปลดวิบแบบปลดมือ
ต้องกึ่งใหม่
ต้องซับแหวน
เท่านั้นนะครับ เนี่ยครับจะติดล็อกรหัสผ่านนะครับ
ใส่แหวนออกมาอีก
อืม
แต่เนี่ยลูกปืนเนี่ยมันจะหนากว่าลูกปืนตัวเก่า
ติดล็อกรหัสผ่านแล้วก็จะเป็นติดล็อก Gmail นะครับ
ประมาณมิลนึงพี่ลองเทียบดู
อืม
เนี่ย
นี่นะครับไม่มีปุ่มข้ามนะครับ ขั้นตอน
หนา
ไม่หนาความหนาดูลองเทียบเลย
แรกที่เราจะต้องทำกันต่อไปนะครับเนี่ย เรากดย้อนกลับไปเลยครับ
เออว่ะดูก็รู้เลยแหละ
นะ
เหมือนจะใหญ่กว่าด้วยนะ
ย้อนกลับไปที่
เราไม่รู้ว่าข้างนอกมันเท่ากันไงเนี่ย
หน้าแรกนะครับ
อืม
ให้เราเลือกมุมนี้นะครับ
แต่ว่าความหนาช่วงเนี้ยเดี๋ยวเราหาแบบ
แล้วก็กด
หาบูทหาอะไรซับเอา
การช่วยการเข้าถึงนะครับ
เพราะมันไม่มีเลย
แล้วก็คุณสามารถเปิด
หายาก
เลือกเพื่อพูดนะครับ
มันคือลูกปืนล้ออะไร
ขนาด
ล้อหน้า
ฮะนี่รถล้อหน้า
มันก็คือโหมด Talkback นั่นแหละครับ
เริ่มมีคันเร่งมาซ่อม
พอถึงหน้านี้นะครับ
นี่
ให้เรารูดเป็นตัว
บอกราคาเขาสะดุ้งไหมนะ
L นะครับ
ไม่สะดวก
ตัว L แบบนี้นะครับ
ฮะ
เขาเข้าใจแล้วโอ้ยถูก
นี่หาย
เชื่อไหมถ้าเป็นโดนตาปั๊มฮาร์เลย์
มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ ให้เราทำการกดขณะใช้แอปได้เลยนะครับ กด 2 ครั้งนะครับ
โอ้โหห้องนี่
ทำงานเร็วทำงานเร็ว
นี่ก็คือเป็นคำสั่งที่ว่าจะให้เราพูดนะครับ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ
สะดุ้งอ่ะลงไปหาพี่กันเมื่อกี้ ยังไงดีบวก
ให้เราพูดคำว่าเปิด Google Assistant นะครับ
ค่าแรง
วันละ300วันละ300ไม่แพง
พัน
ก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ
สะดุ้งเลยเจอราคานี้เข้าไป
ต่อไปให้เราพูดคำ
ตังสดก็ไม่พก
ก็บอกไง
ว่าเปิด YouTube
ก็บอกให้ว่าพี่
เปิด YouTube
ลูกปืนอ่ะ ตลับละ900 สำหรับ900 ร้อยแต่ค่าวิ่ง
เครื่องได้ทำการเปิด YouTube มาให้เรานะครับ
ค่าใส่เปลี่ยนเสร็จแล้วอันนี้
ต่อไปให้เราเลือกที่ตัวนี้ครับ
อืม
หรือว่าจะไปดูไม่ดูก่อนว่าตรงไหนมีอะไรที่เขาสั่งตีงานทีเดียวตีแบบปั๊บบวกอะไร
ตัวมุมขวานี่นะครับ
พอดีก็ได้ ถ้าไอ้รถต่อมันจะกินยาว
เลือกตั้งค่าครับ เลือกเกี่ยวกับครับ
วัดเป็นไหมล่ะ
ก็บวกลบไงพี่ก็ดูแต่เห็นเขาบอกว่ามันต้องมาประมาณ
แล้วก็เลือกนโยบายความเป็นส่วนตัวของ Google นะครับ
13-14 โวลต์อะ
มันต้องมาครับ
ถ้าชาร์จใช่ไหม
มันต้องมาถ้าไม่มาแปลว่า
มันจะกดยากนิดนึงนะครับ
ไม่ใช่
มันจะมา
ถ้าวิ่งเข้าแบตมันต้องเป็นเท่าไหร่
15 13หรือ15
13 ถึง 15 เลยเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นการอนุญาตเข้าถึงรูปภาพของเบราว์เซอร์นะครับก็เรากดอนุญาตไปเลยนะครับ
เออแบตเตอรี่
รถพี่กี่แอมป์แบต
นี้เราก็จะเข้ามาในหน้าเบราว์เซอร์แล้วนะครับ
ผมลืมดูเลย
เนอะ จำไม่ได้
ของเขาแค่20 แอมป์
ฮัลโหล
เมื่อเช้าสตาร์ท
พิมพ์คำว่า
ไม่ใช่เลย
nvrom นะครับ
ก็พ่วงรีเลย์ไม่ก็ซื้อรีเลย์แยกก็ได้
แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับ
รีเลย์แยกแค่สองขาสองสาย
เดี๋ยวไปผมคิดค่าเบียร์พี่ป่ะ
นี่ครับเลือก Bypass Google Account นะครับ
ผมให้พี่พี่ก็ได้ใช้เต็มที่ด้วย ยิ้มเสียเลย
นี่ครับแล้วเราก็เลือกคำว่า Setting App นะครับ
เสียได้ลงชาร์จไปแล้ว
โอ้เนาะ
แต่ไม่ได้ชาร์จเยอะเลยกินเรื่อย
อืม
นี่ครับพอเด้งหน้าต่างนี้มาให้เรากดเปิดเลยครับ
ทีแรกคิดว่าเฮี
คนรู้จักมันเยอะเลยนะ
ยพูดเล่น750คิดว่า75 บาท 75 บาทไม่ใช่
อ๋อ 950บอกเข้าไปบอกไป200ค่าวิ่ง
ลูกละ
พอเข้ามาในหน้าตั้งค่าได้นะครับ ให้เราทำการ
แล้วลูกลูกมัน
เลื่อนหานะครับ
ล็อกเลย
รถหน้านี่คือ
การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
แต่ราคาหน้าราคาปกติกับราคานี้
ครับถึงหน้านี้นะครับให้กด
ก็บอกอะไร เออ
สำรองและข้อมูลรีเซ็ตนะครับ
เออ
แล้วก็กดทำการลบข้อมูลได้เลยครับ ก็คือเป็นการล้างเครื่องในตัวเครื่องนะครับ
ข้างล่างกูนะของแล้วปรุงแล้ว
นี่นะครับ เสร็จแล้วเครื่องก็ทำการรีบูตใหม่ครับ แล้วก็จะ เข้ากลับมาที่หน้าหลัก คราวนี้ก็
แน่หรือว่าแต่
จะเป็นการปลด ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราจะกดข้ามหน้า Account ไปได้เลยครับเดี๋ยวเรารอดูผลกันนะครับ
ทีแรกคิดว่าถ้าเรื่องรถตัวนี้ คือเรื่อง
พันวา
อะไร
นี่นะครับก็เข้ามาที่หน้าหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ
พัน
เราก็ทำการแอคเครื่องเข้ามาได้ปกติเลยนะครับ
เราเข้าใจ ไม่แหวนเป็นลายเหรอเป็นลาย
เลือกภาษาเลือกประเทศอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
เป็นลายอะไรเป็นลายของมันหรือว่าตรง
ใช่เป็นไรของมัน
เออมันแหวนสั่งทำเลย
ของย่าให้ใส่
อีกหน่อยลิฟต์ต้องมา
นะ
อีกหน่อยลิฟต์ต้องมา
ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย
จังหวะที่หนึ่งอ่ะที่ว่ายกรถ
นะครับ
อ๋อสีแดงนะ
อีกหน่อยต้องมี เครื่องนู่นนี่นั่น service เล็กๆ
อะไร
ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยครับให้กดถัดไปเลยครับ
โอ้ยไม่เล็กนะทำยกขนาดเนี้ย เหลืออย่างเดียวให้ทำเครื่องเนี่ย
ใช่ใช่ ถ้าถามว่างานเครื่องถ้าไม่อ๋อ
ถึงหน้านี้ครับก็กดไม่คัดลอกนะครับ
ใบพัดนะ อะไรเงี้ยนะ
เหยียบไป
หรือจะคัดลอกก็ได้ครับ ก็คือถ้าเราจะเอาข้อมูลใหม่เข้าแล้วก็กดคัดลอกไปได้เลยครับ
พี่ดูจอดฝั่งนู้นรถเขานะ
นี่ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้นะกูได้เลย
โอ้ยเนี่ยคล้ายๆโกคาร์ทเนี่ย
นี่นะครับ
ทำตีมา
ไหนที่พี่เอามาใส่โกวิ่ง
เราก็ทำการปลดเสร็จเรียบร้อยครับ
เอาใส่กับ ATV
มีปุ่มให้กดข้ามเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะทำใส่ ATV เสร็จปั๊บวางเครื่อง
เนี่ยกดข้ามไปได้เลยครับ แล้วเราก็ทำการเข้าหน้าหลักได้เลยนะครับ
ต้นขา ฟาดฟาดฟาดใส่
เสร็จแล้วนะครับก็คือนี่คือวิธีการปลดนะครับ
ขับไป อะไร
ลุกนั่งลำบาก
ปลดรหัสหน้าจอและปลด Gmail นะครับของ Realme C17 นะครับ
โอ้พลิกง่ายๆเนี่ย
ทำให้มันแบบนุ่มได้
นะครับแล้วก็ใส่
ต้นชาร์จเอพลัส
พลิกเหลือ
รหัสอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เรียบอ่ะเออ
แบบ
เรียบอ่ะ
ยกปีนได้อะไรเงี้ย
ช่วงบิดก่อน
ต้นชาร์จเอพลัส
ก็
นะ
เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเข้าหน้าหลักใช้งานได้ปกตินะครับ
หาเครื่องผีมาใส่เครื่องมอเตอร์ไซค์ผีมาใส่ก็ได้ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา
ไม่ทำ เจียวอ่ะ
หาเครื่องสี่สูบเอาดูกติ
ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี
ซื้อเครื่อง
ต้น
สี่
ครับ
ชาร์จวาย 62
สูบเนี่ยใส่อะ เครื่อง